สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ เอาละได้เวลามาป้ายยาซีรีส์จีนแล้วนะคะ คลิปนี้ติ่งก็จะขอป้ายยาทุกคนแรงๆเลยจ้ะ รับประกันความติดหนึบทุกเรื่องเลยนะ มีหลายแนวมาก ทั้งย้อนยุคก็มีแนวปัจจุบันก็มา แถมพระเอกของเราคลั่งรักไม่ไหว จะมีซีรีส์เรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ใหม่แนวโรแมนติกที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินด้วยนะคะ กับเรื่อง Love is Sweet ครึ่งทางรัก เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งที่เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ เธอสาวสวยฉลาดจิตใจดี แต่เป็นโรคแพ้น้ำตาตัวเองขั้นรุนแรง ถ้าเธอร้องไห้เมื่อไหร่จะเกิดอาการแพ้หนักมาก จนต้องเข้าโรงพยาบาล และเขาชายหนุ่มหล่อฉลาดได้รับการฝากฝังให้ดูแลเธอมาเป็นพิเศษ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาชอบแหย่ชอบแกล้งเธอซะงั้น วันหนึ่งเกิดเรื่องราวบางอย่างทำให้คนทั้งคู่แยกย้ายกันไปเรียนต่อนะคะ พวกเขาทั้งคู่จึงไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่จู่ๆวันหนึ่งเธอได้มาสมัครงานที่ทำงานเดียวกับเขาจนทำให้คนทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และอุปสรรคในการทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะพระเอกงานจี้มากจริงๆจ้ะ ปกติเราจะเห็นเขารับบทเป็นผู้ชายเย็นชาพูดน้อยๆใช่ไหมพอมาเล่นเรื่องนี้คือพลิกเลยนะคะ กลายเป็นผู้ชายพูดเยอะพูดเก่ง และชอบแกล้งนางเอกหนักมากๆเลย พี่เขาเป็นหมาป่าที่ดูร้ายๆแต่จริงๆใจดีแล้วก็คลั่งรักมากพวกคุณ พี่เขารักของเขามาตั้งแต่ตอนเด็กนะคะ ยันตอนนี้ใครก็จะมายุ่งกับของของเขาไม่ได้ ส่วนนางเอกเป็นคนที่ฉลาดจิตใจดีนะคะ ดูเหมือนว่าเป็นลูกแกะที่อ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลย เวลาที่เธอกับพระเอกเถียงกันนะทุกคน มันมวยถูกคู่สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวพระนางฉลาดงานดีนะคะ และพระเอกเป็นผู้ชายที่ปากร้ายแต่จริงๆใจดีมาก ผู้ชายคลั่งรักไม่ไหว ก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยนะคะ คาดหวังเลิฟซีนได้เลยจ้ะ เพราะว่าเขามีเลิฟซีนกันตั้งแต่ EP แรก และพูดเลยว่าเขามีเลิฟซีนกันแบบ หนักหน่วงด้วยงานจูบใต้โต๊ะก็มา สามารถรับชมเรื่อง Love is Sweet ครึ่งทางรักได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV และ iQIYI เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวพีเรียดโรแมนติกสืบสวนกับเรื่องซูฉือใต้เท้ายอดนักสืบ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวน เธอสวย เธอฉลาดและเป็นคนช่างสังเกต และเขาฉีอ่องผู้สูงศักดิ์เขาเคยเป็นอดีตนักรบที่เก่งมาก แต่โดนลดอำนาจทางทหารเนื่องจากผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม วันหนึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการทุจริตทรัพย์สินของชาวบ้าน ทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้มาเจอกัน และได้ร่วมมือกันในการเป็นคู่หูในการสืบสวนและแก้ไขคดีไปพร้อมๆกัน เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะสามารถร่วมมือกันในการสะสางคดีต่างๆด้วยวิธีการไหนบ้าง และเธอเองจะปกปิดความลับเรื่องการปลอมตัวเป็นผู้ชายได้นานขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกพระนางฉลาดนะคะ นางเอกอะปลอมตัวเป็นผู้ชายได้แบบค่อนข้างจะเนียนอะเวลาที่นางแต่งหญิงกับแต่งชายคือโคตรต่าง เวลาแต่งหญิงอะสวยมาก หุ่นดีมากทุกคนสวยแบบว้าวตะลึงเลยจ้ะ และนางเป็นคนที่ค่อนข้างจะระวังตัวนะคะ แต่เวลาที่เล่าเข้าปากก็คือ ตลกอะเป็นผู้หญิงที่บุกรุกจู่โจมพระเอกหนักมากจริงๆ ส่วนพระเอกอะเป็นฉีอ๋องที่หล่อมากรวยมากต่อสู้เก่งแถมสายเปย์สุดๆ คือเขาอะจับได้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงอะตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว ก็พยายามที่จะช่วยปกป้อง แล้วก็มีเรื่องหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเสี่ยงชีวิตในการปกป้องนางเอก เขาก็พร้อมจะทำแม้ว่าเสี่ยงจะตาบอดก็ตาม เพราะคนดีบอกเลยว่าพี่เขานอกจากต่อสู้เก่งแล้วนะคะ ยังจูบเก่งมาก มีฉากฟินๆเยอะเลยนะคะทุกคนแบบ พี่เขาจูบเก่งจูบหนักหน่วงมากจริงๆ เป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่มีกลิ่นความเป็นองครักษ์เสื้อแพรเบาๆ สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวสืบสวนพระนางฉลาดนะคะ แล้วก็เคมีดีๆ มีฉากฟินๆเยอะก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนี้ฉายจบแล้วนะคะ เราสามารถดูได้แบบรวดเดียวยาวๆได้เลยจ้ะ สามารถรับชมเรื่องซูฉือใต้เท้ายอดนักสืบได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และถ้าใครโดนชีอองจากเรื่องซูชิใต้เท้ายอดนักสืบตกเหมือนติ่งนะคะ ก็แนะนำให้มาโดนตกกันอย่างต่อเนื่องกับเรื่อง Sparkle Love ประกายรัก เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีพลังพิเศษนะคะ เวลาที่เธอใจเต้นแรง เธอจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้จ้ะ และถ้าเธอส่งพลังนี้ไปถึงใครนะคะ คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะตกหลุมรักกันเองจ้ะ ตกหลุมรักกับคนแรกที่พวกเขามองเห็นนะคะ แล้ววันหนึ่งเพื่อนของนางเอกขอให้นางเอกเนี่ยไปปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ชายหนุ่มหล่อคนนึงจ้ะ เป็นผู้ชายงานดีดีกรีนักว่ายน้ำนะคะ และเธอเองพลาดจ้ะ นางเอกดันพลาดเสียจังหวะนะคะทำให้กระแสไฟฟ้าไปโดนพระเอก และพระเอกดันมาตกหลุมรักนางเอกแทน เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และกระแสไฟฟ้านี้จะมีประโยชน์หรือโทษมากกว่ากัน และสุดท้ายเขาทั้งคู่จะสามารถเป็นแฟนกันได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะมันน่ารักมากเลยทุกคน คือพระเอกเป็นผู้ชายที่เย็นชามากๆ เวลาที่เขางอแงมาอยากเป็นแฟนนางเอกก็แบบ มันน่ารักอะแล้วเคมีของพวกเขาดีมากเลยอะทุกคน ผู้ชายตัวสูงกับผู้หญิงตัวเล็กอะเวลาจีบกันแล้วมันหนุบดับหัวใจ ติ่งดูเรื่องนี้ดูไปยิ้มไปเขินแทนนางเอกมาก บ้าบอจริงๆ สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวน่ารักใสๆฟินๆไม่เครียดนะคะ ก็แนะนำให้มาตามดูเรื่องนี้กันเลย เรื่องนี้เราสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน MGTV นะคะ แล้วก็ YouTube ช่อง MGTV Drama Channel นะ บอกก่อนว่ามีแต่ซับอิงนะคะสำหรับซับไทยติ่งรู้สึกว่าหลายๆบ้านเขานำมาแปลแล้วนะคะ ใครอยากดูซับไทยก็ลองไปหาดูกันนะ ต่อมากับซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคที่ลูกเพจป้ายยาติ่งมาแล้วป้ายยาแรงมากเวอร์กับเรื่อง LoveandRedemption ปลดผนึกหัวใจ เป็นเรื่องราวของเทพเซียนมนต์สวรรค์ที่มาเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ เธอเกิดมาเป็นลูกสาวคนรองของเจ้าสำนักผู้ยิ่งใหญ่ เธอเป็นคนใส่ซื่อใจดีและเป็นคนหัวช้า ขาดประสาทสัมผัสทั้ง 6 ทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าเธอเองไม่ค่อยฉลาด และเขาชายหนุ่มรูปหล่อศิษย์เอกจากสำนักหนึ่ง เขาเองเป็นคนที่ฉลาดต่อสู้เก่งมากเวอร์ เป็นคนเย็นชาและเคารพกฎระเบียบขั้นสุดอยู่มาวันหนึ่งเขาและเธอได้เข้าร่วมงานทัดดอกไม้ งานที่รวบรวมเหล่าชาวยุทธในการมาแข่งขันประลองฝีมือ และช่วยกันปราบปรามเหล่าปีศาจร้าย และมีเรื่องราวบางอย่างทำให้เขาได้ช่วยเหลือเธอแบบงงๆ และมีอีกหลายเหตุการณ์ทำให้พวกเขาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และแต่ละภพชาติจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง และแท้จริงแล้วพวกเขาคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะมันเลิศมากจ้ะสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวแฟนตาซี CG สวยๆ ควรมาตำเรื่องนี้ภาพสวยมาก CG ดีมากออกมาแทบทุกนาทีอะ จัดหนักจัดเต็มมากจ้ะพระเอกก็คือพ่อคนข้างรัก พี่เขารักน้องคนเดียวมาทุกชาติไปนะคะ แต่มีวิบากกรรมมากมายเหลือเกิน เอ็นดูในการต่อสู้เพื่อความรักของพี่เขาส่วนนางเอกอะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เปิดมาตอนแรกติ่งเอ็นดูในความใส่ซื่อของนางจ้าความคิดบวกความไม่ทันคนนะคะ ด้วยความที่นางอะไม่เป็นวรยุทธ์ด้วย และนางสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งหลายอะไม่ว่าจะเป็นตานะที่มองไม่รู้ว่าสีอะไร จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นรับรสไม่ได้ แถมร้องไห้ไม่ออกอีกอะเอ็นดูนางมาก แต่พอนางค่อยๆนึกเรื่องราวในอดีตได้นะทุกคน พลังนางจัดหนักจัดเต็มมากจ้ะ ถึงชอบตอนที่นางโกรธหรือตอนที่นางควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นางมาพร้อมกับพลังสีฟ้าสายฟ้าฟาดอะไรงี้ คือพลังจัดหนักจัดเต็มมาก มาพร้อมกับเพลงสุดอลังการจ้ะ
且看这一途独恩怨，造化涅槃轮转几回。
เรื่องนี้อ่ะลูกเพจป้ายยาติ่งมาแล้วป้ายยาแรงมากจริงๆทุกคน มันจีมากจริงๆ อยากให้ชวนทุกคนมาดูกัน ติ่งดูตอนแรกแล้วแบบเฮ้ยติดงอมแงมเลยอะภาพสวย CG ดี พระนางเคมีเข้ากันมาก และเนื้อเรื่องคือเดาทางไม่ได้เลย สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวเทพเซียน ควรมาตามห้ามพลาดเด็ดขาด มันเลิศขออวยแรงๆเลยจ้ะ และบอกข่าวดีจ้ะ ทาง WeTV จะซื้อลิขสิทธิ์ซับไทยเรื่องนี้มาฉายด้วยนะคะ รอติดตามชมกันได้เลย ต่อมากับซีรีส์จีนย้อนยุคที่โรแมนติกเขินตัวบิดกับเรื่อง LoveBetterThanImmortality บุปผาวสันต์ จันทราสารทฤดู เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มาจากโลกอนาคต เธอยอมทิ้งความอมตะข้ามยุคมาเพื่อตามหารักแท้ และเธอเชื่อว่าผู้ชายคนแรกที่เธอเห็น เขาจะเป็นคู่แท้ของเธอ เธอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิชิตใจเขาให้ได้ และเขาประมุขฝั่งมาร เขาหล่อใจร้าย พร้อมที่จะฟาดฟันทุกคนเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขาได้หลอกเธอว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอ และพร้อมที่จะดูแลเธอไปตลอดชีวิต และความวุ่นวายของน้องสาวที่มีพี่ชายขี้หวงขี้หึงจะเป็นอย่างไร และแท้จริงแล้วคู่แท้ของเธอเป็นใครกันแน่ และการที่เธอข้ามยุคมาเธอจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องเนี้ยนะสนุกมาก เป็นเขินดูแล้วแบบยิ้มแก้มแตกเลยจ้ะ ดูตอนแรกๆอาจจะงงว่าเอ๊ะใครเป็นพระเอกกันนะ จอมมารก็งานดีคู่มั่นก็แสนดีเหลือเกิน แต่ติ่งขอพูดถึงเก๋อเกอร์หน่อยนะคะ พี่ชายคะ พี่ชายเป็นจอมมารที่หล่อมาก ใจร้ายกับทุกคน แต่ละมุนกับนางเอกคนเดียวจ้า และปกติพี่ชายเขาขี้หึงขี้หวงถึงเนื้อถึงตัวน้องสาวขนาดนี้เหรอคะ ไม่น่าใช่นะ แล้วพี่ชายที่ไหนเขา จูบน้องสาวกันคะพี่ เขินมากจ้ะ ส่วนนางเอกก็คือจ้าวลู่ซือนะคะ นางเอกจากข้านี่แหละองค์หญิงสาม น้องเป็นเจ้าแห่งการข้ามมิติ ข้ามมาทุกยุค น้องเขาน่ารักสดใสเหมือนเดิมทุกคน เราก็จะพ่ายแพ้รอยยิ้ม และอาการ ขี้งอนของน้องเขาอะดูทีไรโดนน้องตกทุกทีสำหรับใครที่เป็นสายโรแมนติกนะ ดูเรื่องนี้แล้วเป็นเขินแน่นอน มีเรื่องให้หน้าแดงได้ตลอด พี่ชายคะอยากมีน้องสาวเพิ่มไหม <laughs> คือดูแล้วเขินมากอยากเป็นน้องสาวของพี่ ช่องทางในการรับชมติ่งแปะไว้ใน description แล้วนะคะ เรื่องนี้ฉายจบแล้วจ้ะ มาดูกันแบบรวดเดียวยาวๆ มาเขินกันให้แก้มแตก และทั้ง 5 เรื่องนี้ติ่งป้ายยามาแรงๆเลยนะคะ รับประกันความติดหนึบค่ะ ใครดูหมดทั้ง 5 เรื่องนี้คือ เตรียมใต้ตาดำได้เลยนะจ๊ะ ใครอยากเม้ามอยเรื่องไหน หรืออยากป้ายยาติ่งแรงๆเรื่องไหนก็มาแปะไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวติ่งตามไปเม้ามอยด้วยนะจ๊ะ แล้วใครที่ยังมีแรงเหลือ ยังปั่นซีรีส์ได้ต่อนะคะ ติ่งอยากจะชวนทุกคนไปตามจิ้งจอกหนุ่มเก้าหางจ้ะทางฝั่งเกาหลีนะคะ เรื่องนี้เปิดมาแค่ 2 ตอน ปังหลาย สนุกมากทุกคน เตรียมเมาท์มอยกันได้เลย เดี๋ยวติ่งจะมารีวิวเร็วๆนี้นะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย